กราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญ นามนั้นคือปพัสนันท์ ปราณนครเขต ผู้มีส่วนสำคัญ ยังงานพระพุทธศาสนา ให้สำเร็จโชติช่วงสว่างไสว รับภารกิจจากแดนดุสิตา ด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าฟันถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงใดในสรวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งไหน และพบเทวาลงมาไม่มีอะไร ทุกข์ยากเพียงใดไม่หวั่นไหวสร้างบารมี ด้วยปณิธาน หาญกล้าพร้อมยอมพลีทุกอย่างก้าวนี้ไกลเกินกว่าจักรวาล พบปนั้นห้วงมหันต์นั้นอันกว้างใหญ่ จะก้าวไปดังตะวันที่ฉายชา ปพัสนันท์ ปราณนครเขต ผู้นำทางสว่างไสว ปพัสนันท์ ปราณนครเขต คุณว่าพระนิพพาน จะตามติดมหาปูชนียาจารย์ ความหมู่มารมอดม้วยมลายไป ผู้มีส่วนสำคัญ ยังงานพระพุทธศาสนา ให้สำเร็จโชติช่วงสว่างไสว รับภารกิจจากแดนดุสิตา ด้วยใจมุ่งมั่นจะฝ่าฟันถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงไหนในสรวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งไหน และพบเทวาลงมาไม่มีอะไร ทุกข์ยากเพียงใดไม่หวั่นไหวสร้างบารมีด้วยปณิธาน หาญกล้าพร้อมยอมพลีทุกอย่างก้าวนี้ไกลเกินกว่าจักรวาล พบปนั้นห้วงมหันต์นั้นอันกว้างใหญ่ จะก้าวไปดังตะวันที่ฉายชา ปพัสนันท์ ปราณนครเขต ผู้นำทางสว่างไสว ปพัสนันท์ ปราณนครเขต คุณว่าพระนิพพาน จะตามติดมหาปูชนียาจารย์ ความหมู่มารมอดม้วยมลายไป
บัดนี้วันเวลาได้เวียนมาบรรจบครบรอบปี และกำลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งเป็นศักราชแห่งความสว่างไสว หลวงพ่อขออำนวยพรปีใหม่ ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติภายนอก และอริยทรัพย์ภายใน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังใจ ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ให้หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ลูกทุกคน จงสมหวังดังใจทุกประการเทอญ